ไปลูกเดินไปเดินไปเอาพินเอาพินเอาพิน เดินไปเอาพินก่อนนะคะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เดินไปเอาพินกัน ไอ้เบิดแล้ว ใช่ล่ะใช่ก็คอยเอาเฮ็ดอยู่นี่ตัว เนี่ยตาเอาด้วย นี่ทางนี้อย่าไปไกลบ้านนั่น เอา ไปเอาพินไปเอาพินไปเอาพินกัน เฮ็ดเพิงตัวนี้ นี่ โอ้โอ้ อุ้ยเตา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  จ้ามาไปเอาพินไปเอาพินไปเอาพินก่อน ตาตามาแล้วมาแล้ว มาพินกับตาและตาดีดต่อ เฮ็ด
ได้แล้ว โอเค
มาตลาดบ้านยายมาเลยยายบุญแปงมาเลยได้ ตาทำให้สองอันน่ะ แตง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  เอาย่อนใส่ก้อนย่อนใส่ก้อนฟ้อนใส่กันแล้ว ฟ้อนให้ยายฟังก่อนนี่
ได้แล้วแม่
ได้อ่ะ
สองอันแล้ว
ตาถือไว้แม่ไปเอาอันนี้ก่อน
เปิดกล้อง
น้องเพชรเอาตัวไหน
ดูดูดู ขอดาวให้น้องเพชรน้องพลอยหน่อยค่ะ
อันนี้เหรอ เออน้องเอาตัวนี้เนาะ สวยดีลูก ดีเลย นั่น <laughs> ติดลายนี้ลูก ลายนี้ลายนี้อ้าวโอเค นั่นแหละเออ นั่นแหละเออ เออ
แม่ง
เออเดี๋ยวให้
ได้ผู้ละอันได้บัตรนะ
นี่ เดี๋ยว ตาเราของให้ก่อนลูกมันยาวเกินไป อืม ได้การได้การมามามา เอาไปหัด เอาละดีเลยดีเลย นี่ เออ
ไม่เอาอันนี้เอาเครื่องนี้เอาเครื่องนี้